สวัสดีครับ มาดูเครื่องอีกตัวหนึ่งเนาะ ตัวนี้เป็นมาเทนของเรา 411พี่ๆซื้อไป แล้วห้าว <laughs> ใช้คำว่าห้าว <laughs> คือเป็นโรคเกาต์เข่าเสื่อม พอใช้ไปไม่กี่ชั่วโมง ตอนนี้เหน็บชาขึ้นแล้ว <laughs> ก็เลยเอากลับมาขาย เราจริงๆเราตั้งใจจะประมูลพรุ่งนี้ แต่ว่าถ้าพี่คนไหนชอบสนใจก็ทักเข้ามาเรื่องราคาคุยกันได้ ตัวนี้ใช้งานนิดเดียวเองนะ แต่ก็ตีเป็นของมือสองเนาะ ตามนั้น โอ้มีดก็มีดหรือเหล็กบางๆเลย
นี่ญี่ปุ่นหรือเปล่า
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ โอ้สวยกิ๊บเลยนะ
ES พันเบา
ใช้ไม่นานใช้ไม่นานแต่ว่า เขาหนักเขาบอกว่าน้ำหนักมันเยอะ
ดูมาตอยกันเด้อ
ก็มาเท่าไหร่ไปเท่านั้นเนาะ ก็มี เหมือนจะมีสายสะพายด้วยเนาะ แต่ถ้าไม่มีใบมีดเดี๋ยวเราก็จะแถมใบมีดไปเนาะ แต่ว่าไม่ใช่ของแถมชุดคอมโบเหมือนซื้อใหม่เนาะ โอ้ย อยากจะกินลาบจีนเนี่ยกินไม่ได้แล้วมีดอย่างเงี้ย ก็ บางย่า มา
เห็นใบมีด
ตัวนี้คงไม่แถมไปเดี๋ยวแถมตัวใหม่ไป มีบางย่า สายสะพายไม่มีมาเดี๋ยวเราแถมสายสะพาย ถ้ามีสายสะพายมือสองญี่ปุ่นเดี๋ยวแถมมือสองไปถ้าไม่มีเดี๋ยวเอาของใหม่ ไปตัวชุดของแถมเราเนาะ ตัวนี้ก็พร้อมใช้งานนะครับพร้อมใช้งาน พี่เขาบอกว่าใช้ได้ไม่นานแต่ก็
แต่ว่าวิ่งเลย แต่ว่าใบมีดวิ่งเลย
น่าจะตัวอื่นนะดูสภาพแล้วมันน่าจะมาจากตัวอื่น
ไปดูที่เครื่อง จะได้ไม่นาน
ไม่ใช่ตัวนี้หรอก ตัวนี้น่าจะใช้มา5 ปีแล้ว <laughs> แต่ดูสภาพเครื่องแล้วเหมือนก็เขาใช้ได้ไม่นานเท่าไหร่นะ มันยังสวยอยู่ ตัวนี้เป็นลานเบาเนาะ ถ้าพี่ๆคนไหนชอบชื่นชอบก็ ทักมาคุยราคากัน แต่ถ้ายังไม่มีคนปิดก็พรุ่งนี้เดี๋ยวเราเอาไปประมูลเนาะ หน้าไลฟ์เถอะหน้าไลฟ์เถอะที่ตลาด เดี๋ยวเจอกันครับ สวัสดีครับ